ไลอันบอกว่า เธอรู้ตัวใช่ไหมว่าเธออยู่ไมอามี่ เจ้าหน้าที่ เขาไม่พูดภาษาอังกฤษ พูดภาษาสเปน ตอนนี้มา รอขึ้นเครื่อง กลับไทยนะคะ อยู่ที่ ร้านอาหาร กำลังทานข้าวนะคะ Oh, thank you. อันนี้เป็น Fish and Chip มี Wi-Fi ฟรีที่สนามบินไมอามี่นะคะ ไปอิสตันบูลมัน ระยะเวลาต่อ flight มันแค่ชั่วโมงครึ่ง ข้อยสิบ่ตกเครื่องใช่บ่ เดี๋ยวเลยอยู่นี่ก็30 นาทีเลยเด้
Cold, put them in here with me. I warm them up, love.
How do you know it's cold?
Because I can feel my baby's cold.
เยอะมากวันนี้ นั่งกับคุณสามีตรงกลางว่างเราจะได้นอนนะคะ
นี่ก็เป็นเมนูอาหารนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารให้เราเลือกด้วยนะคะมีไวน์เสิร์ฟกันฉ่ำๆเลยนะ
มีแอปเปิลนะคะ
request ได้ตลอด
และนี่ก็คืออาหารของเราจ้า
แกะฟอยล์ออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ มีฟอยล์ห่อไว้ก็มั่นใจในเรื่องของความสะอาด เรากินได้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีปัญหา แต่ว่าไรอันไม่ชอบ อาหารก็จะเป็นพวกชีสมันบด เนยประมาณนี้นะคะ หลายๆเมนูก็ไม่รู้จักนะคะ แต่ว่ารสชาติใช้ได้หน้าตาน่ากิน อย่างอันนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้ก็จะเป็นพุดดิ้งนะคะ แต่ก็ไม่ได้หวานอะไร โอเคสำหรับเราเราชอบจืดๆแล้วก็กินได้ และอันไม่ค่อยชอบนะ มาถึงสนามบินอิสตันบูลนะคะ สนามบินใหญ่มาก แล้วเธอ ฉันลงที่ gate A แล้วฉันจะต้องวิ่งจาก gate A ไปถึง gate F ซึ่งไกลมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราโชคดีลง gate A แล้วก็ flight ไปกรุงเทพอยู่ที่ gate BC เนี่ยมันจะใกล้กว่าใช่ปะแต่เราเนี่ยต้องวิ่งข้ามตึก ขึ้นบันไดเลื่อนตรงนั้นลงบันไดเลื่อนตรงนี้ขึ้นลิฟต์ขนาดนั้นเลยนะคะ ระยะเวลาตอนนี้เหลือแค่ 50 นาที เพราะว่าเครื่องออกจากไมอามี่ late 40 นาทีนะคะ ไม่ใช่ 30 นาที ด้วยความที่เราไม่สบาย เราก็เลยเดินช้านะคะไรอันก็เลยเอากระเป๋าเราไปลากให้ แล้วก็ให้เราเดินตัวเปล่า พนักงานตุรกิสแอร์ไลน์เขาแนะนำว่าให้จองตั๋วเผื่อ 3-4 ชั่วโมงในช่วงต่อเครื่องนะคะ เผื่อเครื่อง delay
อย่าหาทำนะคะในการจองตั๋วเครื่องบิน ช่วงเปลี่ยน flight ระยะเวลาแค่1ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเครื่องไล delay ที่ต้นทางใช่ไหมของเรา delay 40 นาทีเกือบมาไม่ทันนะคะ พอมาถึงอิสตันบูลต้องวิ่งกัน แต่ว่ามาทันนะคะ มาทันก็ลงเครื่องที่ gate A แล้วก็ต้องเดินรอบสนามบินมาที่ gate A เลย รอบเป็นวงกลมเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะออกจากอิสตันบูล ปลายทางที่กรุงเทพนะคะ
เครื่องจากอิสตันบูลไปกรุงเทพนะคะ ก็จะเก่ากว่าจากไมอามี่มาที่อิสตันบูล ที่นั่งก็จะแคบๆ เล็กๆ ไม่เหมือนจากไมอามี่มาอิสตันบูล จากไมอามี่มาอิสตันบูลที่นอนเยอะมาก และแล้วเราก็มาถึงที่เมืองไทยนะคะ มาถึงเมืองไทย เนื่องจากว่าเครื่องบินไปอุบลต้องรอกันถึงบ่าย 3เราก็เลยเช่ารถขับกลับบ้านกันนะคะ ระหว่างทางนะคะ เราก็หาอะไรกิน งานนี้จากอิสตันบูลมากรุงเทพเราไม่ได้นอนเลยนะไรอันนอนยาวเลย แล้วก็
อันนี้หอยคางอันใหญ่มาก
เอาหัวมาหนุนตักเมียจนถึงกรุงเทพเลย นะก็เป็นข้อดีไปเขาได้นอนเขาสามารถที่จะขับรถได้ สิ่งแรกที่ต้องทำมาถึงเมืองไทยก็คือการกินค่ะ อาหารการกินที่บ้านเราสดสะอาด แล้วก็ราคาดีงามมากๆเลยนะคะ
อู้มีแต่ใหญ่ๆ กินคนเดียวเลยนะคะ ขนมจีน เนี่ยสัตว์เนี่ยไส้เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดน แซ่บบ่
Zip line.